ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ในช่วงของการสนทนากันในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆน่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมนะครับบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ทราบหรือว่าคาดคิดได้ว่าทุกวันนี้เวลาเราเดินทางไปนอกบ้านเนี่ยเราจะเจออุบัติเหตุจะเจออุบัติภัยอย่างไรเกิดขึ้นกับชีวิตของเราบ้างแล้วเราจะมีวิธีในการป้องกันเหล่านี้อย่างไรในเรื่องปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตบางคนบอกว่ายังไม่รู้เลยว่าการเดินทางไปข้างนอกเจออุบัติเหตุแล้วต้องแก้ไขอย่างไรบางครั้งเดินทางไปต่างประเทศหรือแม้กระทั่งในบ้านเราเองจะต้องแก้ไขปัญหานี้อย่างไรบ้างและที่สำคัญเมื่อรู้วิธีป้องกันแล้วเรายังมีวิธีในการต่อยอดสร้างโอกาสให้กับชีวิตที่ดีให้กับคุณผู้ชมด้วยครับอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับวันนี้ไปค้นหาคำตอบพร้อมกันดีกว่าครับกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับคุณศรีกรุงอรุณสวัสดีประธานกรรมการจากบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์จะมาไขข้อข้องใจและคำเฉลยพร้อมกันกับเราในช่วงนี้ครับสวัสดีครับคุณศรีกรุงครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
แหมพอพูดถึงคุณศรีกรุงแล้วเลยนึกถึงศรีกรุงโบรกเกอร์ขึ้นมาเลยนะฮะมีที่มาที่ไปยังไงของศรีกรุงโบรกเกอร์บ้างครับ
ครับ ศรีกรุงโบรกเกอร์เนี่ยเราทำธุรกิจนี้เกี่ยวกับด้านประกันวินาศภัยนะโดยเฉพาะประกันรถยนต์เป็น main
ครับ
เราทำธุรกิจนี้มา 25 ปีแล้ว
25ปีแล้ว
ครับ 25 ปีแล้วนะครับนะ
ฮะ
เริ่มต้นจากการเป็นตัวแทนก่อน ผมเองเป็นตัวแทนก่อน
อ๋อครับ
นะในเมื่อผมเองเคยมีรถ กระบะคันหนึ่ง
อืม
แล้วก็ขับรถชนคน
ครับ
ผมมีกรมธรรม์ประเภทหนึ่งผมไม่รู้เลยว่ากรมธรรม์ประเภทหนึ่งมีสิทธิ์ได้อะไรบ้าง
คือตอนนั้นมีแค่กรมธรรม์
ครับไม่เคยอ่าน
แต่ก็ไม่ได้ศึกษารายละเอียด
กรมธรรม์เลยแล้วผมว่าก็เชื่อปัจจุบันนี้ประชาชนก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
อ๋อ คือคุณศรีกรุงมองว่านี่คือปัญหาใหญ่ของคนไทยที่ซื้อกรมธรรม์แล้วไม่รู้เลย
ได้กรมธรรม์หนึ่งฉบับ แน่นอน ครับไม่รู้เลยครับ
ครับ
ว่าเวลาถ้าเราเกิดชนเราได้สิทธิ์อะไร คนเจ็บได้สิทธิ์นอนโรงพยาบาลไหนล่ะ
อ๋อ อา
รัฐหรือเอกชน
ฮะ
ซึ่งประชาชนทั่วประเทศเนี่ยนะ
อืม
20 กว่าล้านคันเนี่ย
ครับ
99% ไม่เคยมีใครอ่านกรมธรรม์เป็นเลยนี่คือสิ่งที่
ฮะ
น่าเสียดายเป็นอย่างมาก
โอ้โฮแล้วบางคนบอกว่าพออ่านกรมธรรม์แล้วเยอะมากอย่างงี้คุณศรีกรุง
นะ มีหลักใหญ่ๆอยู่ไม่กี่ข้อ
ไม่กี่ข้อ
ชนคนจ่ายเท่าไหร่
อืม
นะถามว่าคุณซื้อประกันหนึ่งฉบับเนี่ย
อา
ซื้อการคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลภายนอกเนี่ย
ครับ
นะกฎหมายกำหนดเริ่มทีเมื่อ 25 ปีก่อนชนคนนะให้ค่ารักษาพยาบาลหรือเสียชีวิตในวงเงินไม่เกิน
ครับ อา
50,000 คือรัฐบังคับก็ปรับเป็น
ครับ ฮะ
100,000 ปัจจุบันนี้เป็น 300,000 ละซึ่งบางบริษัทคุ้มครองเป็นล้านก็อยู่ในกรมธรรม์ที่คุณต้องศึกษาเป็นหัวใจหลัก
อ๋อ ฮะ อืมฮะ
อันนี้คือหลักษาทั่วไปเลยครับ
ครับโอ้โฮอันนี้ต้องบอกว่า จับไว้เป็น main หลักคือบางคนคือคนไทยบางคนคุณผู้ชมผมเองก็เคยเป็น
นี่เลยครับ ไม่มีใครรู้เลยครับไม่มีใครรู้
ครับ แล้วพอไปเจอรายละเอียดสัญญาคุณศรีกรุงยาวมากเป็นหน้าๆ
ครับ
อ่านไม่หวาดไม่ไหว
ครับครับรู้หลักอยู่แค่ไม่กี่อย่างก็คือหนึ่งรู้การคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลนอกทรัพย์สินบุคคลนอก
ครับ อ๋อ
รู้ตัวรถคุ้มครองอะไร
ครับ
นะถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วตัวผู้ขับขี่ผู้โดยสารได้รับการคุ้มครองอะไรบ้างแค่นี้หลักใหญ่ๆนะครับ
ครับ อ๋อโอ้โฮง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ
นะ ง่ายๆแค่นั้นเองไม่ยากครับ
แล้วที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาที่ดำเนินธุรกิจมาอะไรคือสิ่งที่สร้างความเชื่อมั่นให้เรามาถึงวันนี้
ของผมหน้าที่ของผมคือให้ประชาชนมีความรู้
ครับ
รู้ถึงสิทธิและหน้าที่
อืม
ของคนที่ขับรถและผู้ใช้ถนน
ครับ ฮะ
นะว่าถ้าเกิดคนขับรถชนคนต้องทำยังไง นะผู้ที่ถูกรถชน
อ๋อ ครับ
ได้รับสิทธิในการเรียกร้องอะไรบ้าง
อืม
ควรจะนอนโรงพยาบาลไหนดี
ฮะ
นั่นคือให้ความรู้ประชาชน
ครับ
แล้วทำให้คนที่มีรถมาเป็นลูกค้าผม
ครับ
อย่างน้อยๆคุณจะมาในสถานะอะไรแหละมาเป็นลูกค้านะถ้ามันเป็นลูกค้าผมเนี่ยนะหลักเกณฑ์ของผมคือลูกค้าที่เข้ามาเป็นลูกค้าศรีกรุง
ครับ อา ครับ
นะเรามีสโลแกนคือเบี้ยถูกคุ้มครองดีบริการเยี่ยม
โอ้โฮเบี้ยถูก
คุ้มครองดีบริการเยี่ยม
คุ้มครองดีบริการเยี่ยมนะฮะ
อันนี้คือสโลแกนของสำหรับลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าถ้าลูกค้าซื้อประกันผ่านเราต้องได้รับ3ตัวนี้แน่นอนเบี้ยถูกคุ้มครองดีบริการเยี่ยมนะ
อ๋อ ครับ อืม ครับ มั่นใจเลย
ลูกค้าบางครั้งอยากจะร่วมทำธุรกิจกับเรา
ครับ
นะเราก็ยังมีโครงการที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความรู้เป็นทำเชิงธุรกิจได้
อืม อ๋อ
เลยเราก็มีสโลแกนอีกตัวหนึ่งนะ
ครับ
มีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องลงทุน
มีรายได้เป็นแสนต่อเดือน
โดยที่ไม่ลงทุน
ไม่ต้องลงทุน
ครับให้โอกาสผมสิครับให้เวลาผมสิครับ
อ๋อ
ไม่ยากเลยครับ
บางคนบอกว่าเวลาลงทุนต้องมีหน้าร้านต้องไปเสียค่าเช่าที่ค่าน้ำค่าไฟเปิดรงเปิดร้าน
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น
ครับ
คุณให้เวลากับผมในการสมัครของผมง่ายๆเลยครับนะด้วยเงินสมาชิกสมัครผม250
ครับ
บาทแล้วเป็นสมาชิกผมตลอดชีวิตเลยผมมี
ตลอดชีพ 250
ตลอดชีวิตครับผมมีแผ่นซีดีนะ
ครับ
ความยาว5 ชั่วโมงคุณไปศึกษาแล้วคุณสามารถจะดูข้อมูล
ครับ ครับ
ในซีดีหรือจะดูในเว็บไซต์ผมก็ได้คุณอยู่ในส่วนไหนของโลกคุณสามารถศึกษานะโครงการนี้ได้ต่อเวลาเลยครับนะ
อ๋อ อืม ครับครับ
แล้วผมตอนนี้ยังมีสาขาอยู่นะทั่วประเทศอยู่10 สาขา
10สาขา
ผมเชื่อมั่นนะว่าภายใน3 ปีผมน่าจะมีสาขาทั่วประเทศทุกๆจังหวัด
อ๋อโอ้โฮ
ในอนาคตต่อไป
เรียกว่าได้รับผลตอบรับที่ดีด้วย
ครับถูกต้องครับ
นะฮะอย่างนี้แล้วเนี่ยสนใจอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของศรีกรุงโบรกเกอร์แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นถามนิดหนึ่งคุณผู้ชมบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับความแตกต่างระหว่างตัวแทนนายหน้าโบรกเกอร์เป็นยังไงครับ
ของเราเป็นโบรกเกอร์นะเราต้องแยกกันให้ได้ก่อน
ครับ ครับ
ตัวแทนต้องสังกัดบริษัท สมมติ
อ๋อ
คุณเป็นตัวแทนบริษัทก
ครับ
คุณขายเฉพาะบริษัทกอย่างเดียวนะ
อืม
คุณสอบบัตรตัวแทนบริษัทนั้นๆได้คุณขายเฉพาะบริษัทนั้น
ครับ
นะแต่ละบริษัทสินค้า จะไม่เหมือนกันบางบริษัทก็จะชำนาญเฉพาะรถเก๋งบางบริษัทก็จะชำนาญเฉพาะรถกระบะ
อืม อ๋อ ครับ
บางบริษัทก็ไม่รับ6 ล้อ
ครับ
บางบริษัทก็ไม่รับ10 ล้อ
อ้าว
นี่มันในเชิงของโบรกเกอร์
ครับ
โบรกเกอร์ตอนนี้เรามีพันธมิตรเราสามารถที่จะติดต่อบริษัทประกันภัยปัจจุบันนี้ได้ถึง32 บริษัท
โอ้โฮ32 บริษัทเลยเหรอครับ
ครับเพราะฉะนั้นรถ1คันเข้ามาที่เราโจทย์จะตอบว่ารถคันนี้ควรจะเข้าบริษัทไหนรถคันนี้10
ครับ
ล้อ6 ล้อรถเก๋งรถแท็กซี่ควรจะเข้าบริษัทไหนหน้าที่เราควรจัดให้แล้วจัดในรูปแบบไหน
อ๋อครับ ครับ
ทำไง ให้คนที่มีรถที่เป็นลูกค้าเราเข้าหลักเกณฑ์คือเบี้ยถูกคุ้มครองดีบริการเยี่ยม
อืมครับ ครับโอ้โฮเรียกว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ยถ้ายังหาช่องทางไม่ถูกไม่ต้องไปตระเวนตามหาเลย
หลักเกณฑ์นี้เลย หน้าที่เราครับเราดูให้หมดเลยครับนะ
เป็น network หมดเลย
ถูกต้องถูกต้อง
คือแนะนำให้หมดเลยทุกอย่าง
ถูกต้องหน้าที่เราเพราะเราทำมา25 ปี
ครับ
เรารู้เสมอว่ารถหนึ่งคัน
ครับ
ควรจะเข้าไปในบริษัทไหน
อ๋อ
นะฮะเพราะฉะนั้นการเป็นตัวแทนคุณส่งแค่บริษัทนั้นถ้าเกิดบริษัทนั้นไม่ชำนาญรถคันนั้นหรือไม่รถรับรถรุ่นนั้น
ครับ
คุณก็เฟลละ
ครับ
โจทย์เราเป็นโบรกเกอร์
อื ม
เรามีพันธมิตรเรื่อง32 บริษัทเพราะฉะนั้น32
ครับ
บริษัท32 บริษัทเนี่ย
ครับ
รับรถเกือบทุกประเภทเลยครับ
อ๋อหลักๆเนี่ยคือเน้นประกันภัยด้าน
เราทำมา25 ปีเรามีรถที่เราดูแลอยู่
ครับ
300,000 กว่าคันเพราะฉะนั้น 95% ของเราเป็นประกันรถยนต์ครับ
อ๋อนะฮะแหมคุณผู้ชมครับพูดถึงขณะนี้แล้วเนี่ยทำประกันแล้วแล้วก็อยากจะสร้างรายได้ด้วยมีโอกาสต่อยอดให้กับชีวิตของเราเองเป็นส่วนหนึ่งกับการเป็นของครอบครัวศรีกรุงโบรกเกอร์จะต้องทำยังไงได้บ้างครับ
ไม่มีอะไรยากก็สมัครเป็นสมาชิกผมผมก็จะมีสื่อ นะคุณจะดูจากเว็บไซต์ได้เพราะ
ครับ
ธุรกิจของผมเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่จะต้องบีบให้คุณ
อา อา
นะครับต้องซื้อประกันเพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นเลยว่ารถในเมืองไทยนะครับถ้ารู้จักศรีกรุงโบรกเกอร์ต้องซื้อกับเรา
ครับ อืม อ๋ออา
ทำไมเราพูดอย่างนั้นล่ะ นะ
ครับ
ในกอคนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งต้องจ่ายเบี้ยพรบอยู่แล้ว
อืม
นะเราเรียกว่าภาคบังคับ
ครับ
นะครับ ผมขาย
อา
ถ้าเกิดเขาซื้อประเภทหนึ่งแหละต้องจ่ายเบี้ยถึง
ครับ
20,000 ถ้ารู้จักศรีกรุงโบรกเกอร์นะในนามของสมาชิกถ้าสมัครเป็นสมาชิกผม
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
มีส่วนลดให้ได้ถึง อย่างน้อยๆ 12%
12%เป็นอย่างน้อย
เพราะฉะนั้นลูกค้ารายหนึ่งที่จ่ายเบี้ย 20,000 นะเขาจะจ่ายที่ไหนก็ได้
ครับ
20,000 มาเจอผมก็ยัง 20,000 แต่ผมให้ส่วนลดกลับไป
อืม
12% เขาจะถูกกว่า
โอ้โฮ
2,400 เขาจ่ายเหลือ
อา
17,600 ผมเชื่อแน่ว่าเขาต้องซื้อประกันผ่านผมอยู่แล้ว
ครับ
แน่นอนนี่คือธรรมชาติของคนทั่วโลกอยู่แล้วต้องหาของที่ดีกว่า
อ๋อ อา
นะคุณภาพสินค้าดีกว่าบริการที่เยี่ยมกว่า
อ๋อ โอ้โฮดีเลยครับ
นอกจากเขาได้ของที่ถูกกว่า
ครับ
ผมยังเชื่อมั่นเขาบอกต่อ
อืม
เขาบอกต่อเพื่ออะไรอ่ะบอกต่อเพื่อให้คนที่เขารักนะ
ครับ
ได้ซื้อของดีราคาถูกและบริการเยี่ยม
อา
ถึงจะบอกต่อแบบไม่มีอะไรเลยเขายังต้องบอกแต่ผมให้ค่าบอกเขาเป็นค่าแนะนำเป็นค่าทีมงานถูกต้องครับนะเพราะฉะนั้นการเป็นสมาชิกผมก็ดึงได้ทั้งค่าแนะนำได้ทั้งค่าทีมงานด้วย
ครับ ครับ อ๋อ อาอ๋อมีค่าแนะนำด้วย ครับ ครับ โอ้โฮ
นะเพราะฉะนั้นสิ่งสโลแกนที่ผมบอกว่ามีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องลงทุนนี่คือมาจากธุรกิจนี้ครับ
มันเป็นความจริงที่เราไม่ได้ make กันขึ้นมาแต่ว่ามันเป็นโอกาสจริงๆในชีวิตที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเราเองต่อยอดได้
ทำได้ ทีมงานผมตอนนี้ 2-3 หมื่นคน
2-3 หมื่นคนเลยเหรอครับ
2-3 หมื่นคนครับ มีคนที่มีรายได้เป็นแสนก็เป็นหลายสิบคนแล้ว
ครับ ครับครับโอ้โฮคุณผู้ชมครับต้องบอกว่านี่เป็นโอกาสในการต่อยอดที่ไม่ธรรมดา
นี่คือธุรกิจครับ นะ เพราะฉะนั้นก็บอกว่ามีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยที่มันไม่ต้องลงทุน
ครับ
นะคุณให้เวลากับผมให้โอกาสได้คุยกันเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นคุณอยู่ในส่วนไหนของประเทศไทยเนี่ย
ครับ อา ครับ ครับ
ผมมีสาขารองรับคุณละ
ครับสาขาแต่ละสาขาเนี่ยเวลาเราไปติดต่อเนี่ยในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีกระจายอยู่ที่จังหวัดไหนยังไงบ้างครับ
นะครับ ตอนนี้เราเริ่มต้นจากกรุงเทพเรามีอยู่3ที่คือสำนักงานใหญ่ที่บางบอนนะครับ
อื ม
สาขาสี่พระยา
ครับ
และสาขาบางกะปิ
ครับ
นะครับต่างจังหวัดอยู่นะก็จะมีเริ่มตั้งแต่โคราช
อืม
ขอนแก่นอุดรนะฮะทางตะวันออกก็จะมีชลบุรี
ครับ อ๋อ ครับ
นะฮะทางเหนือก็จะมีพิษณุโลกนะฮะ
อ๋อ
ทางใต้ก็จะมีภูเก็ตและสุราษฎร์ธานี
ครับ โอ้โฮเรียกว่าครอบคลุมเลยนะ
แน่นอนภายใน3ปีก็อย่างที่ว่าเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าภายใน3ปีเราขอครอบคลุมตัวเมืองของทุกจังหวัด
ครับ อื้อฮือ
ให้ได้ครบ70 จังหวัดเป้าหมายใหญ่เลยครับ
คือเป้าหมายใหญ่เลยโอ้โฮไม่ธรรมดานะครับแล้วทีนี้หลายคนเอาล่ะมาอีกหนึ่งคำถามกันบ้างบอกว่าเวลาจะเป็นตัวแทนเนี่ยนะครับแล้วต้องสอบนะขออภัยเป็นโบรกเกอร์ของทางกรุงศรีเองเนี่ย
ครับผม ศรีกรุงครับ
แล้วก็ครับแล้วต้องมีการสอบต่างๆนานาข้อมูลเกี่ยวกับข้อสอบจะยากไหมอบรมดูแลยังไงเป็นติวเตอร์ให้
เป็นกฎหมายบังคับว่าคนที่จะจับธุรกิจนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนหรือจะเป็นนายหน้าต้องสอบผ่านคปภ.
ครับ ครับคปภคือ
เพราะฉะนั้น คปภ.คือ ก็เป็นหน่วยงานเดิมทีเป็นหน่วยงานของกรมการประกันภัย
ครับ
เดี๋ยวนี้เป็นหน่วยงานอิสระครับเขาเปลี่ยนชื่อเป็นคปภ.
ครับ
นะชื่อเต็มอาจจะชื่อว่าคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
อ๋อ
อันนั้นเราก็คปภ.
ครับ
แล้วหน่วยงานนี้จะเป็นทั้งควบคุมและกำกับบริษัทประกันภัยรวมทั้งโบรกเกอร์เราด้วย
ครับ
นั้นคปภ.ก็จะให้ความรู้นะแล้วก็สอบการเป็นมาตรฐานให้กับตัวแทนหรือนายหน้าเพื่อไปบอกต่อกับประชาชนว่าประชาชนได้สิทธิ
อื ม ครับ อ๋อ ครับ
อะไรได้บ้าง
ครับแล้วที่ผ่านมาโบรกเกอร์ของกรุงศรีเองเนี่ยสอบผ่านกันเยอะมากน้อยแค่ไหน
นะครับ ผม ศรีกรุงเราให้ข้อมูล
ครับ
อบรมความรู้เพราะนั้นการที่คุณไปสอบเนี่ยเราจะมีแต่ละสาขาเนี่ยเป็นผู้ติวให้
ครับ
แล้วคนที่ผ่านการติวจากเราเนี่ย
อ๋อ
80% สอบผ่านครับ
ครับ
นะ
80% สอบผ่าน
ถูกต้องครับถูกต้องครับจะได้เป็นมืออาชีพนะแล้วถูกต้องตามกฎหมาย
โอ้โฮ ครับ
นะครับตรงนี้เอง
ครับเรามีวิธีในการอบรมให้ความรู้ตัวแทนยังไงบ้าง
ก็อยู่ที่ว่าเรา ถ้าคุณอยู่ใกล้กับสาขาเราคุณสามารถเข้าไปอบรมได้เลยถ้าอยู่ไกลหน่อยคุณนัดกับผู้จัดการสาขาเราได้เลยถาอยู่ไกลหน่อยคุณก็สามารถดูจากซีดีนี้ได้
ครับ ตลอดเวลา อื้ ม ครับ
ดูจากเว็บไซต์ศรีกรุงโบรกเกอร์
ครับ
.co.th นะ
ครับ
ผมก็เอาคลิปวิดีโอจากซีดีเนี่ยไปอยู่ในคลิปวิดีโอของเว็บไซต์ผมก็สามารถเปิดได้ตลอดเวลา
อ๋อ
24 ชั่วโมงนะ
ครับ
มีอะไรที่ไม่เข้าใจก็ส่งเมลคุยกับผมก็ได้หรือติดต่อผมโดยตรงนะฮะที่มือถือผม 0897774986 หรือโทรเข้าสำนักงานผมที่เบอร์
อืม
028673888 เบอร์โทรศัพท์ผมเป็นเบอร์ดันนิ่งนะครับ
ครับ
สามารถที่จะโทรได้ทั่วประเทศเลยครับนะ
ทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศเลยครับแล้วติดที่นะจังหวัดทั้งหมดที่10 สาขาผมเนี่ยถึงกันหมดเลยครับผมจะติดต่อแผนกไหนก็ได้หมดเลยครับทุกคนทำงานเหมือนสำนักงานใหญ่เลย
ครับ ครับ อ๋อ ครับ แล้วอย่างนี้แล้วเนี่ยทราบมาว่าในธุรกิจที่คล้ายๆกับศรีกรุงผู้ประกอบการรายอื่นก็มีเหมือนกันนะฮะของจุดแตกต่างของเราที่แตกต่างจากที่อื่นๆเนี่ยเด่นๆเลยหลักๆคืออะไรครับ
มีครับ หนึ่งเราให้ความรู้กับประชาชนและให้ความรู้กับตัวแทน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราทำมาตั้งนานแล้วนะพอเราใหญ่พอ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราเปรียบถึงซื้อสินค้าผมซื้อสินค้าจำนวน 10,000 ชิ้น
ครับ
กับโบรกเกอร์รายอื่นซื้อทิ้ง 1,000 ชิ้น
อา
ผมประโยชน์ผมต้องได้มากกว่า
ครับ
สิ่งที่ผมได้ผลประโยชน์มากกว่าผมก็มากระจายลง
อื
นะ
ม
ลูกค้าผมทำไมผมถึงบอกว่าลูกค้าผมซื้อเบี้ยผ่านผมถูกกว่าเบี้ยถูกคุ้มครองดีบริการเยี่ยม
ครับ ครับ
ทำไมผมมีสโลแกนว่าถ้าเป็นสมาชิกผมนะ มีรายได้เป็นแสนต่อเดือน
ครับ
ก็คือเอาตัวสินค้าไปบอกกับประชาชน ว่าการที่คุณซื้อผ่านศรีกรุงคุณได้สิทธิอะไรนะเรานะนอกจากเบี้ยถูกคุ้มครองดีบริการเยี่ยมเรายังมีระบบเงินผ่อน
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
นะครับ
อ๋อมีระบบเงินผ่อนด้วยโอ้โฮดีเลย
นะเงินผ่อนครับนะ ซึ่ง ถ้าเกิดคนที่มีรถ
ครับ
ต้องจ่ายเบี้ย 20,000 ดูเยอะไป
อา ครับ
ก็คุณสามารถจะผ่อนเป็น6 งวดก็ได้ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเลยครับ
อ๋อ ไม่ได้เสียดอกเบี้ยด้วย
ไม่เสียดอกเบี้ยครับนี่ระบบเงินนะ
ครับ อ๋อแล้วทีนี้ในส่วนของคนที่สนใจนอกเหนือจากจะรู้รายละเอียดตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็อยากจะร่วมในการสร้างธุรกิจกับศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับแล้วครับ
ง่ายมากเลย ให้เวลาผม
อา
ไม่ต้องลงทุนผมบอกแล้วธุรกิจผมมีรายได้เป็นแสนต่อเดือน
ครับ
โดยที่ไม่ต้องลงทุน
ครับ
นะครับคุณเข้ามาศึกษาความรู้จากเรานะจะทางซีดีจะทางอินเทอร์เน็ตได้ทั้งนั้นนะครับถ้าเป็นไปได้มีโอกาสเข้ามาที่ออฟฟิศเราเรามีจัดอบรมนะแต่ละสาขานะอาทิตย์หนึ่งหลายวัน
อืม ครับ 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 ครับ
นะจะเป็นเรื่องของ MGM นะ Member Get Member นะสมาชิกรู้เราบอกต่อ
ครับ ครับ ครับ
จะเป็นความรู้เรื่องพรบจะเป็นความรู้เรื่องประเภท
ครับ
1 2 3 4 5 หรือประเภท
ครับ
non motor ที่ไม่ใช่รถยนต์ให้ความรู้กับประชาชนทุกโอกาส
อืมครับ
นะแล้วสิ่งที่คุณได้รับความรู้ไปยังไม่เข้าใจสามารถจะถามผม
ครับ ครับ ครับ
ถามผู้จัดการสาขาได้ทั่วประเทศเลยครับ
ครับครับบางคนบอกว่าพอมาร่วมธุรกิจตรงนี้แล้วเนี่ยตายแล้วสิต้องมีงานประจำด้วยยังไงต้องทิ้งตรงนั้นมาอยู่ตรงนี้ยังไงไหมหรือว่าจะฝากชีวิตกับตรงนี้ได้
ผมขอเป็นอย่างนั้นได้ไหมฮะคนที่มีงานประจำอยู่แล้วเอางานผมเป็นงานพาร์ทไทม์ได้ไหม
ครับ
นะคุณเจียเวลาวันสัก2 ชั่วโมงคุณทำงาน8
อา
ชั่วโมงเจียเวลาสัก2 ชั่วโมง
ครับ
มาที่ผม
ครับ
นะครับ ผมเชื่อแน่ว่าถ้าคุณทำ2 ชั่วโมงภายใน2 ปี คุณอยากจะเปลี่ยนเป็นงานประจำเพราะ2 ชั่วโมงที่คุณให้ผมเนี่ยอาจจะได้มากกว่านะ8
อื ม
ชั่วโมงที่คุณทำงานประจำ
ครับโอ้โฮขนาดนั้นเลย
แล้วผมเชื่อนะว่าคุณยังไม่ต้องลาออกนะ
ครับ
แต่ในข้างในอนาคตได้ผมมากกว่ามันเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่า งานประจำกับงานที่ผมเป็นพาร์ทไทม์เนี่ย
อืม ครับ
นะแล้วคุณจะเปลี่ยนเป็นงานประจำทันทีเลยครับ
อ๋อนะครับโอ้โฮนี่ต้องบอกได้ว่ามีโอกาสในการสร้างโอกาสให้กับชีวิตด้วย
ครับถูกต้องครับ
นะครับและทีนี้พอมาร่วมงานกับศรีกรุงโบรกเกอร์ปุ๊บเนี่ยต่อไปเราจะมีโอกาสความก้าวหน้าในตำแหน่งในสายงานยังไงบ้างครับ
ได้เป็นแสนต่อเดือนจริงๆผมอยากจะบอกว่าธุรกิจผมเป็นล้าน
ฮะ
ครับ คุณสามารถจะปรับตำแหน่งได้สูงสุดนะ
อืม
คุณสามารถที่มีลูกทีมติดตัวคุณเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสน
เป็นยังไงครับ โอ้โฮขนาดนั้นเลยเหรอ
ง่ายๆเลย
ฮะ
คุณซื้อสินค้าผ่านศรีกรุงถูกกว่า
ฮะ
คุณบอกต่อใช่ไหม
ครับ
คุณบอกคนแค่100คน
อา
นะทุกๆคนเข้าใจระบบ
ครับ
100บอก100เป็น 10,000 คนใช่ไหมล่ะ
อา
10,000 คนมีเบี้ยวิเคราะห์มาแล้วมีเบี้ยประมาณ24 ล้านต่อเดือน
ครับโอ้โฮ
ขอสัก 2% ก็เดือน 4-5 แสนใช่ไหมล่ะ
โอ้โฮอันนี้คือ
ง่ายๆคิดง่ายๆคุณต้องเข้าใจสินค้าผมก่อนนะ
เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับ ครับ
นั่นเอง
ครับ
คุณต้องเข้าใจสินค้าผมก่อนนะ
โอ้โฮเรียกว่าคุณผู้ชมครับโอกาสในการที่จะต่อยอดแล้วก็สร้างโอกาสให้กับชีวิตแล้วก็เป็นอาชีพที่สุจริตแล้วก็สร้างความปลอดภัยสร้างความคุ้มครองให้กับคนที่เรารักให้กับตัวเราเองให้กับคนใกล้ตัวแหมคุณผู้ชมครับต้องบอกก่อนนะครับไหนๆผู้บริหารเนี่ยจากบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์จำกัดมานั่งอยู่กับเราที่นี่แล้วนะฮะวันนี้ไม่ได้มาแบบธรรมดาด้วยแต่ว่ามีโปรโมชั่นมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับเป็นโปรโมชั่นยังไงบ้างครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่ดูในรายการนี้ของวันนี้นะครับนะเรามีเสื้อนะมีรายได้เป็นแสนต่อเดือน
อืม
โดยที่ไม่ต้องลงทุนนะครับไว้20ตัวนะ ให้กับท่านที่โทรมาในรายการนี้ตอนนี้เลยครับนะครับ
20 ตัวมอบให้
ครับ
นะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมดูรายการเราอยู่ตอนนี้สนใจอย่ารอช้านะครับติดต่อได้นะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอด้านล่างคุณผู้ชมตอนนี้เลยนะครับแล้วก็รีบโทรมาด่วนเลยนะครับนี่โปรโมชั่นล่าสุดเลยศรีกรุงมอบให้ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเบอร์โทรติดต่อศรีกรุงโบรกเกอร์ครับ
ถูกต้องครับ ศรีกรุงโบรกเกอร์นะทั่วประเทศเลยครับที่เบอร์ 02 867 3888 นะทั่วประเทศเลยครับ
ครับได้ตลอดเวลาเลย
ได้ตลอดเวลาครับนะหยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันครับนะ
อ๋ออะให้ได้พักกันบ้าง
แต่ว่าคุณถ้าเกิดฉุกเฉินไงโทรหาผมก็ได้นะที่เบอร์ 089 777 4986 นะผมยินดีเป็นพี่เลี้ยงคุณนะครับโทรหาผมได้ครับ
ครับ อืม เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าวันนี้ผู้บริหารจากบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์มาเองเลยนะครับโอกาสในการตัดสินใจสร้างโอกาสความก้าวหน้าให้กับชีวิตแล้วก็มั่นใจได้ด้วยประสบการณ์ไม่น้อยไปกว่า20กว่าปีสิ่งนี้คือคำตอบที่ชัดเจนว่าอยู่คู่คนไทยมานานกับบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์จำกัดครับและวันนี้ต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราเป็นอย่างสูงนะครับคุณศรีกรุงอรุณสวัสดีประธานกรรมการจากบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์จำกัดนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
สวัสดีครับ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 